สวัสดีครับ เพื่อนๆ กดช่องสถานี BTS สะพานตากสินกับวุฒิศาสตร์ ทางสิ่งนี้แล้วครับ ก็ หายตั้งนานครับ ก็วันๆผมดาราไทยเราไปBTS เลย ก็ ใจ หลายวันครับ ก็ ไอ เพราะโทรศัพท์ของผมหายครับ ก็ ซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ 3,500 ครับ ก็ หายตั้งนานครับ ก็ผมอะไรไทย รถไฟฟ้า BTS ก็ รถไฟด้วยครับ ก็ ที่ เป็นเดือนว่าโทรศัพท์ของผมหายนานครับ ก็ มีคนหยิบไปนี่ครับ ก็ ซื้อเครื่องใหม่ครับ ก็ที่ เพื่อนผม ครับ ก็ เพื่อนโทรหาผมครับก็ เพื่อน โทรหาผมไม่ติดครับเพราะโทรศัพท์ของผมหาย ก็ที่หายหลายวันได้หลายเป็นเดือนกว่า ที่ทุกๆคนครับ ก็เพื่อนผมอะ ก็เพื่อนโทรหาผม ที่ว่าโทรศัพท์ของผมหาย ก็ใช้โทรศัพท์เครื่องใหม่นี่ครับ ก็ เพื่อนผมเนี่ย ไอ ที่ช่องผมอะ จะ ว่าที่ เพื่อน เพื่อที่โชคดี ที่ทีมที่นัด ที่เติ้ลที่ใจบอล ก็ได้ที่กิจด้วย ให้นานผมอะไรไทย รถไฟครับ ก็ ตอนนั้นโทรศัพท์ผมหายครับ ก็ ในคลิปนี้นี่ช่องผม ช่องเหมือนเดิมครับ ก็ ที่ ก่อนผมไปทำงานเนี่ย ก็โทรศัพท์หายก่อนครับ ก็ หายตั้งนานเป็นเดือนได้ก็ เพื่อนผมละโทรไปหาผมไม่ติดเลยครับเพราะอะไรโทรศัพท์ของผมหายนี่ไง ก็ผมอะไรไทย รถไฟครับ ก็ ทุกๆคนนี้ ก็ ที่นัดที่ทีม ที่เติ้ล ก็ที่ใจบอลก็ทุกๆเทอมทุกๆเทอม ว่าผม เห็น ผม เห็นช่องสถานี BTS สะพานตากสินกับบุษรา ไม่ไทยรถไฟ ไม่รถไฟ เลย ก็ เพื่อน เขาเป็นห่วงเนี่ยทุกๆคนนี่ครับ ก็ ว่าโทรศัพท์ของผมหายครับ ก็ หาย ก็มีคนหยิบไปครับก็ หน้า ผมใกล้ตันเองใกล้ผมที่นอนที่การเม้นครับ ก็หายเลย หายหลายวันเป็นเดือนกว่าครับ ก็ ไม่เจอกับผมเลยก็ผม โทรศัพท์ของผมไทยรถไฟไม่ได้ ก็ที่นัดนอนเมืองเซนแนล ก็ทุกๆคนช่องรถไฟครับ ที่ผมแบบตอน ผม เป็นช่อง รถ สถานี BTS สะพานตากสินกับบุษรา ก็ผมถ้า ผมไทยช่องรถไฟครับ ก็ ที่โชคดีเนี่ย ผมไม่มีเบอร์ อะไรวะ เพื่อน โทรไม่ติด กับผมเนี่ยก็ เพราะโทรศัพท์ของผมหาย ไทยรถไฟไม่ได้ ก็ใช้เครื่องใหม่นี่ครับ ที่ช่องผมอยู่ทมในเครื่องเก่า ในนี้ครับก็ ที่ว่า วันดี เพื่อนครับ ก็วันดี เพื่อนดี เพื่อนครับผมไม่ติดเลยก็โทรศัพท์ของผมหาย ตั้งนานแล้วครับก็ ทุกๆคน ที่นัดดอนเมืองเซนแนล ที่เติ้ลป้ามบงเซนเติ้ล ก็ ที่แว่นที่ทีมครับ ก็ เขาเป็นห่วงกับผมครับผมอะไร อะไรมาช่องผมมาสักทีเนี่ย ผมอะไร ผมไทยรถไฟครับก็ผม โทรศัพท์ผมหายครับผมอะไรไทย รถไฟก่อนครับ ก็ ที่เขาเป็นห่วงผมครับก็ ชมผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งช่อง มาถึงเดิมนี่ครับ ก็หายนานๆบางครั้งต่อครับ ก็ เดี๋ยววันที่2ที่3นี่ครับ เดี๋ยวผมหา บ้านเพื่อนครับ ก็ รับเพื่อนที่บางนาครับ ก็เพื่อน ไทย รถสายน้ำ 82400 850ครับ ก็ทำขบวน รถนำเที่ยว ที่ 907 กรุงเทพหัวลำโพงนครปฐมครับ ก็ เดี๋ยววันที่2ที่3เนี่ย ผมรับเพื่อนที่บางนาก่อนครับ เพื่อนอยากถ่าย รถ จ่ายน้ำขบวน รถนำเที่ยวที่ 907 ครับ ก็ เดี๋ยว ขอจบแค่นี้ครับ กดช่องสถานี BTS สบายสิงกับวุฒิศรีสะอาด ยีลาก่อนเจอใหม่สวัสดีครับ บ๊ายบาย